เออเคยไหมครับที่เราเจอสถานการณ์แบบอึดอัดใจมากๆ คือคนที่เราไว้ใจ หรือคนที่แบบว่ามีบุญคุณกับเราเนี่ย ดันทำเรื่องที่มันโอ้โหรับยากจริงๆ แล้วจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องเล่าเก่าแก่เลยที่ให้แง่คิดเรื่องนี้ได้ดีมากๆ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้คือขันติวรรณชาดกนะคะ เป็นเรื่องที่เอ่อพระพุทธเจ้าท่านทรงเล่าให้พระเจ้าโกศลฟัง ตอนที่พระเจ้าโกศลกำลังเจอปัญหาคล้ายๆกันนี้เลยค่ะ เป็นการเจาะลึกถึงพลังของสิ่งที่เรียกว่าขันติ ซึ่งเอ่อมันไม่ใช่แค่ทนทนไปนะคะ แต่เป็นความอดทนอดกลั้นที่ต้องมีปัญญา มีความเข้าใจด้วย
อืม น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลองพิจารณาเรื่องนี้กันดู ว่าแก่นแท้ของความอดทนในเรื่องนี้คืออะไร แล้วมันส่งผลยังไงได้บ้าง เรื่องของเรื่องมันเริ่มที่พระเจ้าโกศลนะครับทรงกลุ้มพระทัยมาก เพราะอำมาตย์คนสนิทเนี่ยเอ่อไปลอบมีสัมพันธ์กับนางสนม แต่จะลงโทษก็ลำบากใจ เพราะนึกถึงความดีเก่าๆ ความผูกพันอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ พระพุทธองค์ก็เลยทรงยกชาดกเรื่องนี้ขึ้นมา เป็นเรื่องของพระเจ้าพรหมทัตแห่งพาราณสี ที่เจอสถานการณ์คล้ายๆกันเลยค่ะ กับอำมาตย์คู่ใจของพระองค์เอง
แล้วในชาดก พระเจ้าพรหมทัตทำยังไงครับ
จุดสำคัญคือ พระเจ้าพรหมทัตก็ทรงทราบเรื่องชู้สาวของอำมาตย์คนนี้เหมือนกันนะคะ แต่พระองค์เลือกที่จะนิ่งเฉย ไม่ได้ตำหนิอะไรด้วยคำพูดเลยค่ะ แค่แสดงความผิดหวังออกมาทางสายพระเนตรเท่านั้นเอง
นิ่งแต่สื่อสารด้วยสายตา
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เรื่องมันมีจุดพลิกผันค่ะ คืออำมาตย์คนนั้นน่ะ กลับไปเจอเรื่องเดียวกันที่บ้านตัวเอง จับได้ว่าคนใช้ในบ้านแอบเป็นชู้กับภรรยาของเขาเอง
โอ้โห เหมือนกรรมตามทันเลยนะครับเนี่ย
ทำนองนั้นเลยค่ะอำมาตย์นี่โกรธมาก รีบพาคนใช้ไปให้พระราชาตัดสินโทษทันที
แล้วพระราชาว่ายังไงครับคราวนี้
แทนที่พระองค์จะทรงลงโทษตามคำขอ หรือแบบว่าแสดงความเห็นด้วยกับความโกรธของอำมาตย์พระองค์กลับตรัสออกมาอย่างสงบ ใจความประมาณว่า อืม บุรุษผู้มีคุณความดีมากแบบนี้ เราเองก็มีอยู่เหมือนกัน แต่บุรุษที่จะมีคุณพร้อมทั้งกายวาจาและใจเลยเนี่ย มันหาได้ยากยิ่งนัก เราก็เลยต้องอดกลั้นเอาไว้ แม้จะฝืนใจแค่ไหนก็ตาม
โหคำพูดนี้เหมือนเป็นกระจกเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนเข้าตัวอำมาตย์เต็มๆ เขารู้ได้ทันทีเลยว่า อ้าว ที่ผ่านมาพระราชาทรงทราบเรื่องของตัวเองมาตลอด แต่ทรงเลือกที่จะอดทน ไม่เปิดโปง ไม่ลงโทษ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับอำมาตย์ครับ
ก็เกิดความรู้สึกผิด ละอายใจมากๆค่ะ จนสำนึกได้ แล้วก็เลิกพฤติกรรมแบบนั้นไปเองเลย
เป็นผลจากการอดทนของพระราชาล้วนๆเลยนะครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ มันมีผลกระทบต่อไปอีก
อ้าว มีอีกเหรอครับ
ค่ะ คือคนใช้ของอำมาตย์น่ะ พอเขารู้ว่าขนาดเจ้านายตัวเองทำผิดร้ายแรง พระราชายังทรงอดทนได้ขนาดนี้ เขาก็เกิดความละอายใจขึ้นมาเหมือนกัน ไม่กล้าทำผิดซ้ำอีก กลายเป็นว่าความอดทนครั้งเดียวของพระราชาเนี่ย มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลย
เป็นพลังที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ แล้วพระพุทธองค์ทรงสรุปเรื่องนี้ไว้ยังไงครับ
พระพุทธองค์ก็ทรงเฉลยค่ะว่าอำมาตย์ในชาดกกับอำมาตย์ที่พระเจ้าโกศลกำลังกลุ้มใจอยู่เนี่ยคือคนเดียวกัน
อ๋อ คนเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ ส่วนพระราชาพรหมทัตในเรื่องก็คือพระองค์เองในอดีตชาติ แล้วก็ทรงเน้นย้ำหัวใจสำคัญว่าขันติเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการเปลี่ยนแปลงใจคน อาจจะดีกว่าการใช้ความโกรธหรือการลงโทษโดยตรงเสียอีกค่ะ
อืม เรื่องราวน่าสนใจมากจริง ๆ ครับ ทีนี้ลองมาเอ่อเจาะลึกกันอีกนิดได้ไหมครับว่าแก่นแท้ ๆ ที่เราได้จากเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ ประเด็นสำคัญเลยคือ ขันติในเรื่องนี้มันไม่ใช่การยอมจำนนนะคะ แต่มันเหมือนการสอนแบบแยบคายมากๆ โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลย หรืออาจจะมองว่าเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้คนที่ทำผิดน่ะได้มีโอกาสมองเห็นการกระทำของตัวเองเหมือนส่องกระจก จนเกิดความสำนึกผิด แล้วก็อยากจะแก้ไขด้วยตัวเอง
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าพลังจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การทนเนาะ แต่เป็นการสร้าง space ให้คนอื่นได้คิดทบทวน ซึ่งบางทีอาจจะ work กว่าการเผชิญหน้าตรงๆ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันละเอียดอ่อนมากๆ แต่มันมีความเสี่ยงไหมครับว่า การอดทนแบบนี้ คนอื่นอาจจะมองว่าเรายอมหรือเปล่า หรือยิ่งทำให้คนทำผิดได้ใจไปอีก
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือขันติในเรื่องนี้ต้องมีปัญญาประกอบด้วยนะคะ ต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรเพื่ออะไร ไม่ใช่ทนไปเรื่อยๆ แบบไม่มีเหตุผลหรือปล่อยปละละเลย อย่างพระราชาเนี่ยท่านอดทนก็จริง แต่ท่านก็แสดงความผิดหวังออกมาทางสายตา มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนเบาๆ แต่ลึกซึ้งนะคะ มันเลยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเลือกใช้วิธีที่นุ่มนวลแต่ก็หนักแน่นในสถานการณ์ที่มันเปราะบางมากๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจมากขึ้นเลยครับ มันเหมือนเวลาที่เราเอ่อเห็นคนใกล้ตัวที่เคยดีกับเรามากๆ ทำพลาดอะไรเล็กๆ น้อยๆ แล้วเราเลือกที่จะเงียบก่อน สังเกตท่าที หรือให้โอกาสเขาได้คิด แทนที่จะโวยวายหรือตำหนิทันที ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้ผลดีเสมอไปใช่ไหมครับ ในความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน
ใช่เลยค่ะ การเลือกใช้ขันติแบบนี้ มันเลยสะท้อนความเข้มแข็งของจิตใจจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่ความอ่อนแอเลย แล้วมันก็ให้แง่คิดกับเรา เวลาที่ต้องรับมือกับความผิดหวัง จากคนที่เรารัก คนที่เราผูกพัน หรือคนที่เคยมีบุญคุณกับเรา ว่าบางครั้งการไม่ตอบโต้ทันทีเนี่ยอาจจะเปิดประตูไปสู่ทางออกที่ดีกว่าก็ได้
เหมือนกันว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีสถานการณ์ไหนบ้างนะ ที่การเลือกจะนิ่ง ใช้ความอดทนที่มาจากความเข้าใจจริง ๆ อาจจะให้ผลดีกว่าการเข้าไปจัดการหรือตอบโต้ทันที แล้วเส้นแบ่งที่เหมาะสมมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างความอดทนเพื่อรอการเปลี่ยนแปลง กับการอดทนจนกลายเป็นการยอมให้สถานการณ์มันแย่ลงไปเรื่อยๆ อืม เป็นคำถามที่คงต้องหาคำตอบในบริบทของแต่ละคนกันต่อไปนะครับ